ธรรมที่ละได้ด้วยกายละได้ด้วยวาจาและไม่อาจละได้ด้วยกายหรือวาจาทิุู่ทั้งหลายธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจาก็มีอยู่ธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยวาจาไม่ใช่ละด้วยกายก็มีอยู่ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายก็ไม่ได้ละด้วยวาจาก็ไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ก็มีอยู่พิขุทั้งหลายก็ทำอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจาเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายพิขุในกรณีนี้เป็นผู้ต้องอาบัตบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยกายเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวนแล้วได้กล่าวกับพิขุนั้นอย่างนี้ว่าท่านนั้นแล เป็นผู้ต้องแล้วซึ่งอาบัตบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยกายจะเป็นการดีหนอที่ท่านจะละกายทุจริตประพฤติกายสุจริตพิขุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้วว่ากล่าวอยู่ย่อมละกายทุจริตประพฤติกายสุจริตพิขุทั้งหลายนี้เรียกว่าทำอันบุคคลพึงละได้ด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจา พิกขุทั้งหลายก็ทำอันบุคคลพึงละได้ด้วยวาจาไม่ใช่ละด้วยกายเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิขุในกรณีนี้เป็นผู้ต้องอาบัตบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยวาจาเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่กรวนแล้วได้กล่าวกับพิกขุนั้นอย่างนี้ว่าท่านนั้นแลเป็นผู้ต้องแล้วซึ่งอาบัตบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยวาจา จะเป็นการดีหนอที่ท่านผู้นี้จะละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริตพิขุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใครครวญแล้วว่ากล่าวอยู่ย่อมละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริตพิขุทั้งหลายนี้เรียกว่าทมอันบุคคลจะพึงละได้ด้วยวาจามิใช่ละด้วยกายพิขูทั้งหลาย ก็ทำอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้เป็นอย่างไรทิ่ขุทั้งหลายโลภะคือความโลภบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้โทสะคือความประทุสลายบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้โมหะคือความหลงบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้โกทะคือความโกรธบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้อุปปนาหะคือความผูกโกรธบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้มัคคะคือความลบหลู่คุณบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ปลาสะคือความตีตนเสมอท่านบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ มัจฉริยะคือความตรนหนรีบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้พิขุทั้งหลายความริษยาอันชั่วช้าบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้พิขุทั้งหลายก็ความริษยาอันชั่วช้าเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลาย ขหบดีหรือบุตรแห่งขหบดีในกรณีนี้ย่อมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ด้วย,วยข้าวเปลือกเงินหรือทองทาตรหรือคนเข้าไปอาศัยของขหบดีหรือบุตรแห่งขหบดีผู้ใดผู้หนึ่งย่อมคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอขหบดีหรือบุตรแห่งขหบดีนี้ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยทรัพ,พรย,ย์ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยข้าวเปลือกไม่พึงสมบูรณ์ด้วยเงินหรือทอง อันหนึ่งสมณะหรือพรามเป็นผู้ได้จีวรบินทบาทเสนาสนะและเพสั์บริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้สมณะหรือพรามผู้ใดผู้หนึ่งย่อมคิดอย่างนี้ว่าโอหนอท่านผู้นี้ไม่พึงได้จีวรไม่พึงได้บินทบาทไม่พึงได้เสนาสนะและไม่พึงได้เพสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ภิขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าความริษยาอันชั tai, ่วช้าพิขุทั้งหลายความริษยาอันชั่วช้านี้บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้พิขุทั้งหลายความปรารถนาอันชั่วช้าบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้พิขุทั้งหลาย ก็ความปรารถนาอันชั่วช้าเป็นอย่างไรพิขูทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มีศรัทธาย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีศรัทธาบุคคลเป็นผู้ทุศีลย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีศีลบุคคลเป็นผู้ได้สดับน้อยย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ได้สดับมากบุคคลเป็นผู้มีความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ชอบสงัดบุคคลเป็นผู้เกียดคร้านย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ปารบความเพียรบุคคลเป็นผู้มีสติหลงลืมย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีสติตั้งมั่นบุคคลเป็นผู้มีจิตไม่ตั้งมั่นย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นบุคคลเป็นผู้มีปัญญาสามย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีปัญญาบุคคลเป็นผู้ยังไม่สิ้นอาสวะย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้สิ้นอาสวะพิ่ขุทั้งหลายนี้เรียกว่าความปรารถนาอันชั่วช้าพิขุทั้งหลาย,ยวาความปรารถนาอันชั่วชา้านี้บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้พิขุทั้งหลายหากว่าโลภะย่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่าโทสะ ย่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่าโมหะย่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่าโกทะย่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่าอุปนาหะย่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่ามักขะย่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่าปราสะย่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่ามัชริยะย anyway <on> ่อมครอบงำพิขุนั้นเป็นไป หากว่าความริษยาอันชั่วช้าย่อมครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปหากว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปพิกขุนั้นท่านบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโลภะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโลภะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้พิกขุนั้นท่านบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่า โทสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโทสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโมหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโมหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้น อันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโกธะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโกธะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ทิขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าอุปนาหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นอุปนาหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัคคะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นมัคคะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าปราสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นปลาสะ จึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัชฉริยะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นมัชฉริยะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความริษยาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นความริษยาอันชั่วชา้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความปรารถนาอันชั่วชา้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นความปรารถนาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุทั้งหลายหากว่าโลภะไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไป หากว่าโทสะไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโมหะไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโกทะไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปหากว่าอุปนาหะไม่ครอบงำพิขุนั้นเป็นไปหากว่ามัคขะไม่ครอบงำพ pues ิกข like ุนั้นเป็นไปหากว่าปราสะไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปหากว่ามัชฌริยะไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไป หากว่าความริษยาอันชั่วช้าไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปหากว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่ครอบงำพิกขุนั้นเป็นไปภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโลภะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโลภะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโทสะ ย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโทสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิขคคมมกขุนั้อนอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโมหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโมหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโกทะ ย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโกทะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าอุปนาหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นอุปนาหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามักคะ ย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นมัคคะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าปลาสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นปลาสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัชริยะ ย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นมัชชริยะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความริษยาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นความริษยาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ พิกุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นความปรารถนาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ดังนี้